โอเคครับผมก็กราบสวัสดีชาว Black Clover ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมลูมิแอร์ในวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกมของ Black Clover นะครับก็ในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาทำยังไงให้เรานั้นไปไกลมากนะครับแล้วก็ได้ตัวละคร LR 4 ตัวกันเลยทีเดียวนะครับคนดูนะก็คือเนี่ยผมเล่นมาทั้งหมดเนี่ยเป็นระยะเวลา 2 วันนะครับผมเล่นเมื่อวานนะครับตอนเช้าแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเป็นอีกวันหนึ่งนะครับวันที่2นะตอน3โมงนะครับผมได้ทำการได้ LR มาทั้งหมดเนี่ย4ตัวกันเลยทีเดียวนะครับคนดูนะก็คือได้ทั้งหมดเนี่ย4ตัวนะครับแล้วก็เวล80 4ตัวเลยนะครับคนดูนะ อันดับแรกเนี่ยเราจะต้องมาดูก่อนนะครับว่าทำยังไงให้เรานั้นทำ LR ได้นะครับคนดูนะสำหรับ LR วิธีการทำเนี่ยเราจะมีอยู่ 3 อย่างนะครับคนดูนะอันดับแรกเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับสมมุติว่าเราจะทำชาร์ลอตเป็นตัวแท้นะครับคนดูอย่างแรกเนี่ยวิธีการทำ LR นะครับเราจะต้องไปทำการอัปเกรดขั้นก่อนนะครับคนดูนะสำหรับวิธีการอัปเกรดขั้นนะครับเรา นั้น <laughs> เราก็ต้องทำการใช้หินสีทองนะครับอันนี้นะในการอัปเกรดขั้นเองนะครับเวลาเราอัปเกรดขั้นไปเนี่ยมันจะทำให้เรานั้นปลด Black Clover 4แฉกนั่นเองนะครับ ก็พอเราเป็น Clover 4แฉกปุ๊บเราก็สามารถทำ UR หรือ LR ได้เลยนะครับนะก็คือใช้ตัวสีทองตรงนี้นะครับสำหรับวิธีการหาสีทองเนี่ยเราจะต้องทำหัวใจของตัวละคร UR เนี่ยให้มันเป็นเลเวล2นะครับนะเราก็จะได้เศษอันนี้มาเลยนะครับคือทำได้ทุกตัวนะคนดูนะสมมุติเอาราชสีห์ลูกน้องนะ เห็นไหม เวล2ก็จะได้อันนี้มาหรือมิโมซ่านะครับมิโมซ่าถ้าเวล2ปุ๊บเราก็จะได้อันนี้มาเลยนะครับเห็นไหม นะครับต่อไปเนี่ยวิธีการได้นะครับก็ทำ quest ต่างๆนะครับคนดูนะทำ quest แบ็กมานะ ก็จะแจกมาเหมือนกันนะครับเนาะทำ quest อันนี้นะครับเนาะหรือ quest ต่างๆหรือผ่านด่านต่างๆนะครับก็จะได้มาเหมือนกันนะครับคนดูนะ ต่อไปแบบง่ายๆนะครับวิธีง่ายๆอีกแบบวิธีหนึ่งคือไปซื้อเลยนะครับวิธีการซื้อเนี่ยเราก็จะต้องมาตรงนี้นะครับคนดูนะ นี่นะครับคนดูมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับสมมุติว่าเรามีเศษไออันนี้เหลือเยอะๆนะครับเราก็สามารถมาซื้อได้นะหรือ เราก็จะใช้เศษ อันนี้เพื่อมาซื้อได้นะครับใช้3อันเนาะก็จะเป็นเศษตัวละครที่เราสุ่มซ้ำนั่นแหละ นะครับก็คือถ้าเราสุ่มซ้ำปุ๊บเราก็จะได้ เอามาซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับนะก็จะได้เศษอันนี้ไปนะครับนะสำหรับขั้นตอนที่1ในการทำนะครับคนดูต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนที่2ในการทำนะครับคนดูก็คือเราจะต้องอัพเลเวลตัวละคร ให้ถึง 80 นั่นเองนะครับก็คือทำยังไงให้ได้ให้เวลเรานั้น 80 นะพอเราเวล 80 ปุ๊บมันจะสามารถทำให้มันขึ้น LR ได้นะครับไม่ว่าจะขั้นไหนเนี่ยเราจะต้องใช้เวลตัวละครหมดนะครับอย่างเช่นถ้าเราทำ UR นะครับนี่นะเราจะต้องเวลตัวละครประมาณ 60 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็หัวใจเวล 4 นะครับ แล้วก็อันนี้ถ้าเราใช้ LR เราก็จะต้อง เวล 80 นั่นเองนะครับเนาะต่อไปนะครับเป็นขั้นสุดท้ายนะครับเราจะต้องทำหัวใจนะครับให้มัน 80 ไม่ใช่ให้มันเวล 10 นะครับเราถึงจะสามารถปลด LR ได้นั่นเองนะครับนะ แล้วก็พี่ครับทำยังไงให้มันหัวใจไวๆนะครับนะเดี๋ยวพามาดูกันนะครับว่าทำยังไงให้หัวใจเรานั้นไปไวๆนะครับคนดูนะก็คือ3ข้อนะครับคนดูข้อแรกเนี่ยเราจะต้อง อัพอันนี้นะครับเป็นหินนะ Black Clover 4แฉก ขั้นที่2ทำให้เวล 80 ขั้นที่3นะทำหัวใจให้เวล 10 นะครับเดี๋ยวพามาดูกันนะครับว่าเราจะทำหัวใจให้เวล 10 ยังไงนะครับคนดูแบบเร็วๆนะโอเคครับสำหรับขั้นตอนการทำให้หัวใจแล้วเวล 10 แบบง่ายๆเลยนะครับคนดูคือเราจะต้องมาลงดันนี้นะครับเป็นดันป่าเขียวกระจีนั่นเองนะครับเห็นไหมเวลาเราลงดันป่าเขียวขจีนะครับมันจะได้หัวใจมาทั้งหมด 430 กันเลยทีเดียวนะครับคนดูนะให้ทุกคนเนี่ยลงอันที่มัน auto แล้วไหวเว้ยคนดูก็คือ auto แล้วผ่าน100อ่ะ พอเราผ่าน auto แล้วผ่าน100ปุ๊บนะครับมันก็จะลงได้แบบรัวๆนะครับนะก็จะได้400ประมาณนี้นะครับนะสลับดันที่ผมอยู่นะสลับอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับในการทำให้มันแบบว่าโหดๆเลยนะแบบเพิ่มรัวๆเลยนะครับ อันนี้นะครับคนดู เราจะต้องใช้อาหารในการทำไว้คนดูถามว่าอาหารมันทำอะไรได้พี่อาหารเนี่ยอาหารนะครับมันจะเพิ่มหัวใจไว้คนดูนี่นะนี่นะครับเป็นอาหารที่เราจะต้องใช้ในการทำนะมันก็จะมี stat ต่างๆเนาะอย่างเช่นอันนี้นะครับเป็นสเต็กเนื้อวากิวไม่ใช่สเต็กปูนะซึ่งไอ้สเต็กปูเนี่ยมันจะเพิ่มหัวใจทั้งหมด 10% กันเลยทีเดียวนะครับนี่นะเรากดใช้อาหารสเต็กปูแล้วกดเริ่มได้เลยนะครับมันจะเพิ่มหัวใจให้เรา 10% กันเลยทีเดียวนะครับโคตรดีนะครับคนดูนะครับอันนี้เลยนะครับเป็นอาหารนะแล้วก็ใช้อาหารอันนี้ก็ได้นะครับเพิ่มเป็น 15% นะครับคุณดูนะเราทำ อันนี้แล้วเราก็กดเริ่มได้เลยนะครับมันก็จะได้หัวใจมาแบบชิลๆนะครับเดี๋ยวผมพาไปเล่นโชว์นะ ก็ด่านที่เราจะลงเพื่อเก็บหัวใจนะครับคือด่านที่เรา auto ได้นะครับก็คือ auto แล้วชนะนั่นเองนะครับคุณดูถ้าเรา auto ไม่ชนะเนี่ยก็ไม่ต้องไปหาลงเด้อนะครับก็ auto ไปนะครับคุณดู โอเคครับพอหลังจากที่เราชนะนะเราก็จะได้หัวใจมาเห็นไหมครับนะมันก็จะได้หัวใจมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับซึ่งเวลาเราลงเนี่ยเรา drop อันนี้ด้วยคนดูเป็นอาหารเว้ยซึ่งอาหารไออาหารที่ผมให้ทุกคนดูน่ะมันใช้ปลาทูน่ากับอีกอันหนึ่งครับก็คือเวลาเราลงปุ๊บเราได้อาหารชัวร์ๆแล้วเราก็เอาอาหารเนี่ยไป craft นะแล้วเราก็สามารถมาลงต่อได้เลยนะครับบอกเลยว่าเป็นการวน loop แบบอย่างเงี้ย ที่ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับคนดูนะเห็นไหมเวลาเราลงปุ๊บเราก็จะได้อาหารมานะครับเป็นปลากับมันเผือกแล้วก็ เป็นอันนี้นะครับเนาะสำหรับพี่ครับหาอาหารยังไงให้มันได้เยอะๆนะครับเดี๋ยวพามาดูนะวิธีการหาอาหารให้ได้เยอะๆคือลงอันนี้ก่อนนะครับอันดับแรกนะเราลงปุ๊บเราก็จะได้อาหารมานะครับอันดับที่2เนี่ยที่ผมรู้นะครับคือเราจะต้องมาตกปลาตรงนี้นะครับ นี่นะอันนี้จะเป็นวิธีบ่อตกปลานะครับซึ่งเราสามารถตกปลาได้นะครับเวลาเราตกปลาเนี่ยเราก็จะได้อาหารนะครับเดี๋ยวเรากดเลยปั๊บเห็นไหม พึ่งขึ้นมาเห็นปะเราได้ปลา มาปลาสีน้ำเงินนะครับมาทำอาหารเห็นไหมเราก็จะได้ปลามาเนาะนี่ก็จะเป็นเลทปลาทั้งหมดนะครับที่เราสามารถตกได้นะครับคุณดูนะแล้วก็จะมีเวลา cooldown ในการตกด้วยนะครับก็คือมันก็จะได้เหยื่อมานั่นเองนะต่อไปเนี่ยเป็นการไล่เก็บของนะครับตาม map นะคนดูมันจะมีเขาเรียกเป็นมือนะครับให้เราแบบว่าเก็บนะครับคนดูเวลาเราเดินเนี่ย อยู่ไหนวะคือมันจะมีมือขึ้นมานะครับเป็นมือเขียวๆเขียวๆนะครับเวลาเราเก็บมือเขียวๆเนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของนี่เห็นไหมนี่นะครับเวลาเราเดินปกติเนี่ยมันจะมีมือสำรวจมานะครับเขียวๆนะเรากดเลย มันก็จะได้ของมานะครับ พวกปลาพวกเปอร์เห็นไหมอันนี้เราได้เบ็ดตกปลานะครับเห็นไหมเราก็สามารถไปตกปลาได้ต่อนะครับนะอันนี้คืออีกขั้นตอนหนึ่งในการหาวัตถุดิบในการทำอาหารนั่นเองนะครับโอเคนะครับต่อไปจุดที่เราสามารถหาอาหารได้นะครับคือตรงนี้เลยนะครับคุณดูนี่นะเวลากดไปที่เมืองนะครับก็คือเมืองที่เราผ่านมานั่นเองเนาะก็จะมี หลายเมืองนะครับแล้วเมืองที่เราผ่านบ่อยที่สุดนะครับมันจะมีจุดจุดหนึ่งนะครับเป็นจุดที่เรา ซื้ออาหารนั่นเองนะครับสมมุติว่าเราจะไปเมืองนี้แบ็คโคเวอร์เรากดตรงนี้เลยคนดูตรงนี้ปั๊บ เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นรายชื่ออาหารทั้งหมดที่เราสามารถซื้อได้เว้ยคนดูแล้วกดไปที่ไปยังร้านค้าแล้วกดยืนยันเห็นไหมมันก็สามารถไปแบบได้แบบเร็วๆเลยนะครับไม่ต้องแบบอะไรเลยนะเห็นปะมันก็จะเดินไปเองเลยนะคนดูเห็นไหมเดี๋ยวดูเห็นไหมเดินชิวๆนะครับเราก็ไปซื้ออาหารมาเพื่อเอาไปครับ เป็นหัวใจเพื่อเปอร์เซ็นต์หัวใจได้แบบชิวๆเลยนะครับคนดูนะเดี๋ยวเราเลยเดินกันไปดูกันหน่อยนะครับว่ามันขายอะไรนะครับเนาะ โอเคแล้วกดซื้อนะครับซึ่งมันก็จะขายนี่นะเดี๋ยวผมมาดูนี่เห็นไหมมันจะขายเป็นพวกไอ้นี่นะ มันฝรั่งปลาอะไรเงี้ยเห็นไหมมันเราก็ทำการซื้อมาได้เลยนะครับ10 ชิ้นเนาะซึ่งผมซื้อหมดแล้วนะครับนะรีบนะครับรีบซื้อรีบเก็บนะพอเราซื้อเสร็จปุ๊บนะครับได้อะไรเรียบร้อยได้วัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะครับเราไปคราฟกันเลยนะครับเข้าไปที่รังของหน่วยกระทิงดำนะครับตรงนี้นะเราก็มาคุยกับย่ามีตรงนี้นะครับย่ามีนะแล้วกดชามี่มันชื่อชามี่นะครับกดปรุงอาหารนะครับนี่นะเรามีวัตถุดิบอะไรเราปรุงได้เลยนะครับเห็นไหมอย่างเช่นอันนี้นะครับเราจะได้หัวใจทั้งหมดเนี่ย 15% เลยนะครับถ้าเราคราฟนะเราก็จะได้หัวใจทั้งหมด 15% เลยจะมีปูมีหอยนะครับมีปลานะแต่ผมแนะนำนะครับแนะนำเลยนะครับเป็นอันนี้ดีกว่า มันได้น้อยก็จริง10มันได้แค่ 10% แต่ เราเน้นปริมาณนะครับผมเห็นไหมเราได้ทั้งหมดเนี่ย15 อันเลยนะครับนะ ถ้าเป็นอันนี้เราก็จะได้ 15 อันเท่ากัน แต่ มันเท่ากันก็จริงแต่ไอปูเนี่ยเราหายากเว้ยคนดูคือมันไม่ได้ drop ตามด่านไว้ไอปูนาค่าเกตัวใหญ่ซะไม่มีเนี่ยคือถ้าเรามีปูเนี่ยเราสามารถทำปูได้เลยนะครับคุณดูนะก็คือเอาปูมาแล้วยัดเอาอัน15นี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าไม่มีปูเนี่ยผมแนะนำว่าเอาอันนี้ดีกว่านะครับเราก็จะได้15อันนะแต่ผมจะค้าไปดูนะครับเอาปูด้วยกันเนาะ ผมจะค้าไปดูเลยแล้วก็เลือกนะครับเห็นไหมยามี่ก็จะทำการปรุงอาหารให้เรานะฟัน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 คิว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 ตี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 เรียบร้อยได้อาหารมาแล้ว นะครับคุณดูได้ไหมเนี่ย นี่นะเราก็จะได้อาหารมานะครับนี่เป็นสายสัมพันธ์นะครับนี่เนาะโคตรชิลเลยนะครับคนดูบอกเลยว่าตึงๆนะพอเราได้อาหารเสร็จปุ๊บนะครับคนดูเราก็ไปลงดันต่อ นี่แล้วก็มาลงดันนี้ต่อเลยนะครับคนดูนะนี่นะแล้วก็มา ลงดันต่อนะครับแล้วก็กดอาหารไปนี่แล้วเราก็ลงเลยนะครับแบบชิวๆลงอยู่นั่นแหละจนมันได้ค่าหัวใจเยอะๆนะครับสำหรับอีกวิธีหนึ่งเป็นวิธีลัดสุดยอดที่มันค่อนข้างที่จะเปลืองทรัพยากรแต่ถ้าใครมีก็สามารถทำได้นะครับนี่นะคนดูมันจะมีของให้เรารับนะครับถ้าเราผ่านด่านหมดแล้วนะคือถ้าเราผ่านด่านหมดเนี่ยเราจะรับของได้นะครับนี่นะคือของที่ทำให้เราเพิ่มหัวใจเยอะที่สุดคือเจ้าตัวนี้ครับ เป็นกล่อง item box นะครับคือเราจะได้อันนี้มานะครับเป็น เพิ่มหัวใจนะครับตามสายนะคนดูสมมติว่าเราเล่นแอสตาเราก็เลือกนี่เลยเป็นสาย attacker เลือกแอสตามามันก็จะเพิ่มหัวใจให้แอสตาเยอะมากนะครับคนดูนะอีกวิธีหนึ่งนะครับคือการไปซื้อนั่นเองนะครับซื้อไอ้เมื่อกี้นี่แหละนะครับนะซึ่งเราจะสามารถมาซื้อได้ตรงนี้นะครับชิ้นส่วนเวทนะแล้วก็อันนี้สายสัมพันธ์นะครับนี่นะมันก็จะมีชิ้นส่วนให้เราซื้อนะครับโดยที่ถ้าเราสุ่มได้ SSR ซ้ำนะครับมันก็จะได้เจ้าตัวเจมมา เป็นสีทอง ซึ่งเราเอา gem สีทองเนี่ยมาซื้อได้นะครับผมแนะนำเป็นอันนี้นะ มันจะได้ 10 อันเห็นไหมคูณ 10นะครับแล้วก็ซื้อมาเนาะแล้วเราก็ประหยัดให้กับตัวละครนะครับ มันก็จะได้ค่าหัวใจเยอะมากที่สุด แต่ผมแนะนำว่าไม่ต้องซื้อหรอกครับ เราเล่นไปเรื่อยๆแล้วมันก็ได้เองเนาะคนดูนะ ก็คือเราเล่นลงหัวใจไปเรื่อยๆ มันก็ได้เองนะครับเนาะ ต่อไปพอเราได้ทุกอย่างครบหมดแล้วนะครับ องค์ประกอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวล10 LR Black Clover C Share เวล80เราก็สามารถเลื่อนขั้นเป็น LR ได้เลยนะครับคุณดูนะ แบบง่ายๆนะ แค่เวล80 เท่านั้นนะครับเนาะซึ่งผมทำวิธีนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ย8 ไม่ใช่ 4 ตัวด้วยกันเนาะก็คืออีกวิธีหนึ่งนะครับนะก็คือเราจะต้องทำเลเวลให้มันไล่เลี่ยกันเนาะอย่าทำตัวโดดมากเกินไปนะครับ ผมเนี่ยจะทำเลเวลไล่เลี่ยกันตลอดนะ ผมจะเริ่มจากแอตตานะครับ แล้วก็เริ่มมาที่ไดมอนด์นะคือเท่ากันอันนี้ แล้วก็ต่อไปเป็นลุงโลตัสนะครับ แล้วก็เมดนะ ก็คือไล่มาแบบนี้นะครับเนาะนะครับ แล้วก็สามารถทำ LR ได้แบบชิลๆเลยนะครับ นะครับคนดู ก็โอเคนะครับคนดูคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการทำ LR ในฉบับของผมนะ ก็ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ข้อมูลตกหล่นหรือทำอะไรไม่พอใจใครก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการทำ LR ใน 2 วันของผมนะครับคนดูนะครับเอ้ยก็อย่าลืมเก็บอันนี้ด้วยนะเห็นไหมนี่ผมเดินผ่านมาเห็นปะมีมือเห็นปะแล้วก็สามารถเก็บได้เนาะ ชิวๆเห็นไหมนี่แล้วก็จะได้พวกเศษด้วยนะนี่เอามาทำนะครับ โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะครับคนดูเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันเนาะในคลิปนี้ผมไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ